เหตุใด จึงต้องเดินวิชาธรรมกายเป็นอนุโลม ปฏิโลมทุกวัน เพราะเราเป็นคนขี้เกียจ ก่อนอื่น เราต้องทราบความรู้ เบื้องต้นก่อนว่า มารเขาเป็นผู้ปกครองใหญ่ เขาปกครองทั้งหมด ทั้งในนิพพานและในภพสามนี้ หน้าที่ของมารคืออะไร หน้าที่ประจำวันของเขา คือทำวิชาปกครองทุกวัน คือทำวิชา บังคับใจ จิต วิญญาณของสรรพสัตว์ทุกวัน ทำแล้วก็ ยิงวิชาไปรอบตัวเขา วิชาไปถูกใคร วิชานั้นก็เข้าบังคับใจของผู้นั้น เหมือนหนึ่งฝนตกไปทั่ว ใครไม่กางร่มป้องกันก็เปียกฝน วิชาปกครองที่มารเขาทำนั้น มีสภาพบังคับ เหมือนเรากดรีโมททีวี แล้วเราก็เลือกช่องดูตามชอบใจ วิชามารมีอานุภาพทุกวิชา เขาปกครองโดยการทำวิชาบังคับ วิชาของเขาบังคับได้หมด ไม่มีใครอยากให้วิชาของมารมาบังคับด้วยกันทั้งนั้น เพราะการบังคับของมารส่งผลให้เดือดร้อนทุกกรณี ให้ผลเป็นทุกข์ทั้งสิ้น ไม่มีอะไรดีเลย มีแต่ไม่ดีทั้งนั้น การแก้วิชามารทำอย่างไร หลวงพ่อสด ท่านสอนแล้วว่า เรา ตั้งมั่นเดินวิชา 18 กาย เป็นอนุโลมปฏิโลมทุกวัน การเดินวิชา 18 กาย ก็เท่ากับการกางร่มป้องกันตัว คือป้องกันไม่ให้ฝนเปียก ตามที่ลุงการุณเปรียบเทียบให้ดูนั้น คติข้อเตือนใจของเรื่องนี้ จงหมั่นเดินวิชาไว้ เพื่อให้ดวงธรรมใส แล้วส่งผลให้ใจใส และกายก็ใส มารเขาก็ไม่ได้ช่อง เข้ามาเล่นงานเราได้ ถ้าไม่เดินวิชาไว้ทำให้ดวงธรรมไม่ใส แล้วส่งผลให้กายไม่ใสด้วย เกิดความขุ่นมัวในใจ สร้างความขุ่นมัวนี้เป็นธรรมของมาร มารเขาได้ช่องในความขุ่นมัววันนั้น เขาก็เอาความขุ่นมัวนั้นเป็นฐานทัพเข้ามาทำลายเราได้ ส่งผลให้เกิดความไม่ดีต่างๆแก่เรานั่นเอง นี่คือทำใจให้ใสเข้าไว้ ทำใจให้นิ่งเข้าไว้ เพื่อให้ใจมีสภาพบันเทิงธรรม แล้วมารก็ไม่ได้ช่อง นี่คือคติที่ได้จากการเรียนวิชาธรรมกาย เหมือนขี่เสือ หากลงจากหลังเสือ จะถูกเสือกัด มุมหนึ่งของหลวงพ่อวัดปากน้ำ แม่ชีถนอมเล่า ลุงการุณเขียน ลำดับการเดินวิชาเบื้องต้น เพื่อเมื่อเข้าถึง 18 กายแล้ว ตอนที่หนึ่ง เมื่อถึงดวงปฐมมรรค เมื่อใจหยุดนิ่งสนิทกลางกาย ดวงธรรมผุดพรายใสเกินใส ปฐมมรรคตั้งมั่นไม่หวั่นไหว รู้ด้วยใจไม่คิดไม่ปรุงแต่ง ดวงนี้คือทางตรงพระนิพพาน เป็นประตูผ่านภพสาม แฝงตั้งมั่น แฝงตั้งใจนิ่ง พิงดวงใส สำแดงไม่แสวง ไม่ขยับ ไม่เผลอคลาย ตอนที่สอง เห็นกาย 18 กาย ทั้งหยาบละเอียด ดวงใสนำเห็นกายเรียงภายใน กายซ้อนกาย ใสใส ไม่สลาย หยาบจากหยาบละเอียดลึกเข้าไป 18 กาย ปรากฏครบถ้วนดี เห็นเพียงเห็น ไม่ยึด ไม่สำคัญ รู้ตามนั้น ไม่เพลิน ไม่หน่ายหนี ทุกกายคือทางธรรม อันพอดี ตั้งอยู่นิ่งณศูนย์กลางเดียวกัน ตอนที่สาม เดินวิชาอนุโลมปฏิโลม อนุโลมหมุนผ่านอย่างอ่อนโยน ปฏิโลมย้อนคืนด้วยใจมั่น อย่างน้อย 7 เที่ยวครบเป็นชั้น เพื่อกลั่นกายใจนั้นให้ผ่องใส เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าเบาสบาย ไม่เร่งรัด ไม่คิดไม่สงสัย ทำจนกว่าทุกกายผ่องอำไพ ใสดีแล้วจึงวางไม่ฝืนทำ ตอนที่สี่ กายใสสะอาดครบทุกกาย เมื่อกายทั้งปวงบริสุทธิ์แล้ว หยาบไม่แคล้วละเอียดไม่ถลำ ใสซ้อนใส ไร้ เศร้ากรรม ทั้งระบบธรรมตั้งมั่นดี ใสด้วยหยุดใสด้วยนิ่ง ไม่ใช่สิ่งที่คิด หรือหวังหนี ใสเพราะใจ ไม่เคลื่อนไปไหน มีอยู่ตรงนี้ กลางนี้เพียงอย่างเพียงเดียวพอ ตอนที่5ซ้อนกายธรรมพระอรหันต์